เห็นเต็มสองตา ความลับในคดีน้องชมพู่ พ่อแบม พยานคดีน้องชมพู่ ในฐานะบุคคลที่เห็นชายปริศนาบริเวณตีนเขาภูเหล็กไฟ ใกล้กับกอไผ่หลังบ้าน ได้เปิดเผยว่า หลังออกหมายจับ ตนยังคงยืนยันข้อมูลเดิมว่า จากการที่ตนให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้อมูลวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลา 9:10 น.ถึง 9:20 น.นั้น ตนพบเห็นชายปริศนาหายเข้าไปบริเวณหลังกอไผ่หลังบ้านจริงๆ ซึ่งเป็นชายใส่เสื้อสีเทา ผมสั้น แต่ภายในมือไม่ได้ถือของหรืออุ้มสิ่งใดเอาไว้ แต่หลังจากที่ตนได้พบเห็นชายปริศนาหายเข้าไปภายในกอไผ่นั้น เป็นช่วงเวลา 9:10 น.ถึง 9:20 น.ห่างกันไม่ถึง 20 นาทีนั้น ตนได้พบเห็นลุงพล หรือนายชัยพลวิภา กรีดยางบริเวณสวนยางพาราข้างบ้านตน ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ตนสามารถยืนยันได้ว่า ลุงพลที่ยืนกรีดยางกับชายที่ตนเห็นใกล้กับกอไผ่นั้น คือคนเดียวกัน ทั้งลักษณะการแต่งกาย แม้จะมองระยะไกล แต่ตนก็จำได้ พ่อแบมยังกล่าวอีกว่า มีความเป็นไปได้สูง เพราะจุดดังกล่าวเป็นลักษณะรกทึบ ปิดบังสายตาได้ดี แต่ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 นั้น หลังจากที่ทราบว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไป ตนจำได้ว่าเป็นช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา ทุกคนได้ช่วยกันออกค้นหาเบาะแสของน้องชมพู่ มีชาวบ้านเคยเข้าดูที่กอไผ่ และตนก็ได้เข้าไปดูเหมือนกัน แต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติ มีเพียงรอยเท้าของชาวบ้านที่ไปค้นหา นอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยโดยบอกว่าเรื่องเจอชัยพลในสวนยางนั้น ยอมรับว่าตรงกัน เจอกันจริง แต่ต่างคนต่างบอกคนละเวลา แต่ชัยพลมีพยานทั้งแวดล้อม และน่าจะประจักษ์พยานด้วยว่า เวลาของชัยพลแม่นยำกว่าเวลาของพ่อแบม ที่แม้แต่เมียของพ่อแบมยังลังเล ไม่ยืนยันช่วยพ่อแบมในเรื่องนี้ อีกทั้งพ่อแบมเล่าว่าตักบาตรแล้วไปถางหญ้าในสวนยาง มันไปตรงกับชัยพลเล่าว่าเจอพ่อแบมหลังตักบาตรแต่ไม่เห็นว่ามีถังฉีดยา เพราะเวลา 7 โมงกว่าๆพ่อแบมไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า แต่ถางหญ้าประมาณ 10 นาที และยิ่งไปกว่านั้น พ่อแบมยังเล่ากับนักข่าวว่า เจอกันแล้วยังคุยกันถึงเรื่องน้องชมพู่หายตัวไป อันแน่ นี่เล่นใหญ่ไปนิด เพราะถ้าไปดูข่าวเก่าๆ ในตอนแรกๆนั้น ที่พ่อแบมเปิดเผยเรื่องนี้ พ่อแบมเล่าแค่ว่า คุยกันเรื่องกรีดยาง ทำไมเรื่องสำคัญ เรื่องน้องชมพู่หาย ถึงไม่เล่าตั้งแต่ช่วงแรกๆ เรื่องนี้สำคัญมากนะ น่าจะเล่าตั้งแต่แรกๆสิ แถมยังมีบางสื่อบอกว่า พ่อแบมเล่าว่า คุยกับลุงพลและป้าแตน เช้านั้น 9 โมงกว่า ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไป หลังจากที่สดิ้งมาบอกป้าแตน ตรงนี้มันเริ่มย้อนแย้งกันแล้วสินะ ถ้าชัยพลคุยกับพ่อแบม เรื่องชมพู่หาย เพราะรู้จักสมพร ที่รู้จักสดิ้งมาตามหาน้อง แปลว่า แทนแทนแทน พ่อแบมกำลังเป็นพยานให้ชัยพลว่าเหตุเกิดแล้ว ขณะที่ชัยพลยืนคุยกับตัวเอง
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ